นี่คือ ShipHi จำกัดมหาชน และนี่คือ challenge นำเสนอ canvas ของธุรกิจเราภายใน 45 วินาที Let's go ปัญหาที่เราสำรวจมานั้นคือลูกค้าไม่มีเวลาไปซื้อของด้วยตนเอง ไม่ชอบคนชุกชุม และมีปัญหาเรื่องการเดินทาง solution คือการทำแอป HoHio ที่แก้ไขปัญหาข้างต้น จุดเด่นของเราคือมีอัปเดตสินค้าและอีเวนต์ตามเดือนต่างๆแบบเรียลไทม์ Unfair Advantage คือมีพนักงานครอบคลุม มีโปรโมชั่นที่หลากหลายและราคาถูก ลูกค้าของเราจะเน้นคนที่ชอบช้อปปิ้งหรือคนที่มีปัญหาเรื่องการออกไปซื้อของ Key Metric คือยอดผู้ใช้และรายได้ ช่องทางของเรามีทั้ง App Store Play Store Line TikTok Facebook และ Instagram ต้นทุนของเรามีค่าโปรแกรม ค่าพนักงาน ค่าการตลาด ค่าคอมมิชชั่น และค่าจิปาถะต่างๆ และสุดท้ายแหล่งรายได้ของเรา คือมาจากการทำธุรกรรมของลูกค้า และการเก็บค่าธรรมเนียมตามแคมเปญต่างๆ เบื่อกันแล้วใช่ไหม งั้นไปดูโฆษณากันเลย ต้นเคยเจอปัญหานี้ไหม ปัญหาอะไรไปแล่ ปัญหาคนชุกชุม
โอ้ยคนจะเยอะไปไหนเนี่ยอะไรก็ไม่
โอ้ย อัดว่ะร้อนก็ร้อน คนก็เยอะ
ปัญหาอีหมดไปทายชา ปัญหาเรื่องเวลา
รู้ยังเรามีประชุมวันงานอีกแล้วอะอีกแล้วเหรอ นี่มันงานเกษตรแฟร์เลยนะ ทำไงดีอะ
ปัญหานี่หมดไปถ้าน้องชาย ปัญหาการเดินทาง พี่วินพี่วิน แล้วทำไมเขาไม่รับเราวะ ปัญหาหมดไปทายชาย หรือ แล้วทำไมเขาไม่รับเราวะ
แล้วแอปนี้มันใช้ยังไงอะพี่
ไอ้น้องมาดิดิ
อ๋อแอปเนี้ยน่ะเหรอเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองมันใช้อย่างนี้
เข้ามาหน้าแอป HoHio ทำการเลือกภาษาที่ใช้สำหรับลูกค้าใหม่ หน้าต่างของโปรโมชั่นจะเด้งขึ้นมา เมื่อทำการเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อย จะเด้งไปหน้าของการสร้างบัญชี หากใครมีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถเข้าระบบได้เลย ในการสร้างบัญชีใหม่ ทางแอปต้องการชื่อนามสกุลวันเกิดอายุที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และการปักหมุดที่อยู่ในแผนที่เพื่อให้ง่ายต่อการจัดส่งสินค้า เมื่อลงทะเบียนเสร็จหน้าโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าหลักของแอปจะพบงานอีเวนต์ต่างๆ ปฏิทิน และหมวดหมู่การเลือกซื้อ เมื่อกดเข้าไปหน้าปฏิทิน จะโชว์ตารางเดือนทั้งหมดใน1ปี ในแต่ละเดือนจะมีตารางอีเวนต์ประจำเดือนนั้นๆอยู่ ในส่วนการสั่งซื้อ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสิ่งของจากงานอีเวนต์ตามโซนต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย เลือกซื้อสินค้าเสร็จ จะเด้งเข้าสู่หน้าตรวจสอบข้อมูล และเลือกช่องทางการชำระเงิน เมื่อกดสั่งสินค้าต้องอ่านสัญญายินยอมเกี่ยวกับการจัดส่งอย่างครบถ้วน กดยอมรับก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสั่ง
หลังจากนี้ก็รอติดตามสถานะสินค้าและข้อมูลผู้จัดส่งได้แบบเรียลไทม์ในแอป HoHio ของเราเลยจ้า
ใช้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ลอตเตอรี่ก็หวยมีสองอย่าง ตามเพื่อน
คือคำว่าวินอยู่ไหนกูรอคำว่าวินอยู่